สวัสดีค่ะ นี่ช่องวดี ชาแนลนะคะ ผู้ป่วยโรค SLE นะคะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านทั้งเก่าและใหม่นะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามาผ่านเข้ามาเนาะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ให้เป็นสีดำๆ คอนเซ็ปต์ค่ะ นางเอก นางเอก นางแบบว่าค่ะ นางแบบว่า <laughs> วันนี้เราก็มาเปิดภาพกันแบบนี้นะคะ จริงๆอ่ะ จะโชว์ภาพเก่าๆที่ทำงานเนาะ ก็ไปทำงานกันสนุกสนานนะคะ ก็เดี๋ยวให้โชว์แล้วกัน มันยังไม่เตรียมไว้ ก็กะว่าเดี๋ยวเตรียมไว้วันอื่นๆก็จะโชว์เนาะ เป็นภาพการทำงาน การทำงานที่เกี่ยวกับแวดวงบันเทิงนะ ไม่ได้เกี่ยวกับการทำไร่ทำนา <laughs> เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ คุยกันต่อ เดี๋ยวให้ไปดูดอกไม้อีกแล้ว นี่ค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ ออกแล้ว นี่ดอกสีชมพู ไม่รู้กล้องจะเห็นไปนะคะ นี่ อันนี้สีม่วง มีสีแดงค่ะ แดง เห็นปะคะ นี่ค่ะ เธอสวย ทุกนาทีที่ฉันสัมผัส สวยมากค่ะ เริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มออกแล้ว ก็อีแถวแนวๆนั่นก็ยังไม่ออก ใกล้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ มีบางดอกแล้ว นี่ค่ะ ชมพูนี่สวยมากเลยอ่ะ เห็นปะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ กำลังจะออกแล้วค่ะ ทางขึ้น สวนหย่อมเรา สวนหย่อมน้อย นี่ น้ำพุน้อย น้ำพุน้อยเรา ยังไม่โดนแดด สับปะรดน้อย เต็มเลยค่ะ ออกเต็มเลย สวยสวย โชว์อีกแล้ว โชว์จังเลย <laughs> โชว์ของสวยๆงามๆค่ะ เดี๋ยวพาไปโชว์อีก นี่จ้ะ สวยงามมาก ดอกใหม่ค่ะ ดอกที่3 ทิศที่3ออกแล้วค่ะ ทิศที่3นี่ค่ะ ของเธอก็จะอยู่กันอย่างนี้ นี่ทิศที่2ก็เลิกชอบช้ำแล้วเริ่มชอบช้ำได้2วัน นี่ทิศที่1เหี่ยวเฉามาก ทิศที่1เหี่ยวเฉามาก ทิศที่2เริ่มมีจุดมีด่างแล้ว นี่ทิศใต้ค่ะ นี่ทิศใต้ ทิศใต้นี่สวยงามมากเลยเห็นปะ ดิฉันไม่ได้เห็นในจอภาพหรอกนะ ก็น่าจะเห็นดิฉันเปล่าผมไม่รู้อะ มันจอภาพมันมืดค่ะ นี่ทิศใต้ค่ะ ว่านสี่ทิศว่านสี่ทิศ เธอสวย ทุกนาทีที่ฉันสัมผัส สวยงามมากค่ะ นี่จะบอกว่า ต้นนี้ก็เริ่มมาแล้วเห็นป่ะ สีสวยมากเหมือนกัน คู่กันค่ะ ก็จะอยู่คู่กับต้นนั้น ดูจะต้องมีเจ้าเมลมาเข้าเฟรมตลอด เข้าร่ม ออกแดดนานไม่ได้ค่ะ แสบ แสบผิว แสบผิว เอ้ยหรือว่าจะไปยืนตรงนั้น รับวิว วิวดอกไม้ดอกหญ้า ได้ไหม ต้นไม้ ต้นหญ้า ต้นหญ้าอะไร ต้นขนุนเนี่ย อยู่บนหัวเห็นปะคะ นอนเปลค่ะ นอนเปลหน้าบ้าน เปลนี้พ่อเขาจะชอบนอนมากอะค่ะ แต่ตอนนี้ก็นอนอยู่ข้างใน เหนื่อยค่ะ เหนื่อย ถ้าคนที่เข้ามาชมผ่านเข้ามาชมเนาะจะงงนะ ถ้าดิฉันจะพูดอะไรงงๆเนี่ยค่ะ ดิฉันก็ต้องบอกก่อนว่าดิฉันน่ะเป็น สาวกบ้านสี่กอ ก็คือดิฉันยังตามข่าว ตามฟังยูทูบเบอร์ ตามที่เขาตามข่าว น้องที่บ้านสี่กอ แต่ตอนนี้ก็คือมันรอขึ้นศาลกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนมิถุนายน เดือนมิถุนายนน่าจะวันที่1หรืออะไรเนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ช่วงรอช่วงนี้ค่ะ มันก็มีคอนเทนต์การทะเลาะกันด่ากันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย อย่างว่านะคะ ยูทูบเบอร์ก็ต้องหาคอนเทนต์ หาคอนเทนต์ที่จะต้องทำเนาะ ก็เห็นใจอะค่ะ แต่ดิฉันเป็นคนที่ ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ คือเป็นคน ไม่ต้องด่าสมมติแรงๆอะนะคะ เป็นคนแรง แต่ไม่เคยนะคะ ไม่เคย แต่ใจเป็นคนที่แบบ เฮ้ย ไม่ต้องด่าหรอก ตบกันเลยดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใจของดิฉันนะคะ แต่ไม่เคยทำค่ะ ไม่เคยตบกับใคร ไม่เคยจริงๆชีวิตนี้ ถึงมีปัญหาอะไรเยอะแยะก็ไม่เคยค่ะ ไม่คิดจะด่ากับใคร ตบกับใครเลย ด่าดิฉันก็ไม่ด่า ดิฉันใช้ถามดื้อๆ เดินเข้าไปเลยถ้ามีปัญหา ก็คือ พี่มีอะไรกับหนูไหมคะ พี่เกลียดหนูมากเหรอคะ ทำไมพี่ทำอย่างนี้กับหนูคะ ขอบคุณเขาด้วย บอก แล้วเขาก็จะหวังดีกับเธอ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนนิยายนะ จริงๆชีวิตดิฉันน่ะเหมือนนิยาย คือแบบมีปัญหาที่ทำงานอะไรเงี้ย พี่หวังดีกับเธอ นี่หวังดีเดี๋ยวเอาไปพูดแบบ แล้วแต่งเรื่องด้วยนะคะ แล้วก็แบบไปพูดกับคนอื่น ก็คือเหมือนการนินทากาเลเนาะ ดิฉันก็กราบที่ตักเขาเลยค่ะ เขานั่งอยู่เก้าอี้ ดิฉันนั่งกับพื้น เพราะดิฉันเป็นเด็กนะคะ ขอเคลียร์ ดิฉันก็บอกว่า หนูกราบขอบพระคุณพี่มากนะคะ ที่หวังดีกับหนู แต่โอกาสหน้าถ้ามีอย่างนี้อีก พี่ถามหนูโดยตรง พี่สงสัยเรื่องอะไรถามหนูโดยตรง เพราะคนที่ไปพูดกับพี่อ่ะ มันก็ต้องใส่สีตีไข่อีก มันไม่พูดคำพูดที่หนูพูดออกไปนะคะ พี่กรุณามา มันก็อาจจะแบบกระด่าไปในตัวนะคะ จริงๆแล้วเขาเองนั่นแหละเป็นคนที่ยุ่งเรื่องราวเหล่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็พี่ถามหนูนะคะ เพราะคนอื่นมีสิทธิ์มันสตอเติมเรื่องต่อเรื่องอีกเยอะค่ะ นี่เขาก็ร้องไห้นะ เพราะกลัวเราคนจริงเนี่ย นี่เราขอบคุณมากนะคะพี่ หนูแค่มาบอกว่าถ้ามีอะไรตักเตือนหนูก็เตือนกับตัวหนูอย่าไปพูดกับคนอื่น เห็นไหมคะ พอมาเข้าหูหนู หนูก็โมโห เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงด้วย มันเป็นเรื่องที่ตลบตะแลงโกหก โกหกพกลมกันมานะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นคนแบบนี้แหละค่ะ คนตรงๆ คนตรงๆ แต่เป็นคนที่ไม่พูด เก็บไว้ในสมอง กลั่นกรองให้ดีว่าถ้าเราพูดออกมาแล้วจะเกิดตีกันไหม ตบกันไหม อะไรไหม ดิฉันถ้าเคลียร์กับศัตรูที่เป็นผู้ใหญ่ดิฉันมือไม้อ่อนค่ะ ไหว้ ไหว้ขอเคลียร์ หนูขอคุยอะไรกับพี่หน่อย เสร็จแล้วก็กราบค่ะ ไหว้ต่อที่ตักขอบพระคุณนะคะที่หวังดี จริงๆคือเรื่องราวคือเขาหวังร้ายอ่ะ เขาเอาไปนินทากาเล เขาไปนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็แบบ นี่คือนิสัยของดิฉัน เพราะดิฉันไม่ชอบมีเรื่องมีราว แต่ถ้ามีก็คือเนี่ยค่ะ จัดการแบบนี้เลย จัดการแบบนิ่มๆเนิบๆ ไม่ชอบทะเลาะ เป็นคนไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้ง โกรธใครเกลียดใครก็นิ่งไปเลย แล้วก็จะไม่พูด อย่าหวังว่าจะด่า ดิฉันนะคะ เลี้ยงลูกมา ไม่ได้เลี้ยงเองด้วยมือ แต่หมายถึง3เดือนแรกดิฉันคลอด ดิฉันก็อยู่กับเขาทุกลมหายใจของดิฉันนะ มีความสุขมากเลยค่ะ 3เดือนที่ได้ดูแลลูก บอกตรงๆ มันก็คงมี3เดือนนั้นเท่านั้นที่แบบอบอุ่นมาก ได้แสดงความเป็นแม่อย่างเต็มที่ ให้ลูกดื่มนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันเลี้ยงลูกมานะคะ ดิฉันก็ไม่เคยด่าผรุสวาทออกทางปาก ดิฉันไม่เคยตีลูกสักแปะ มีเวลาดิฉันจะสั่งสอนคือปิดเทอมทีดิฉันก็มารับไปทีหนึ่งนะคะ ก็ถ้าตอนเด็กเล็กๆก็ให้ยายไปด้วยยายไปคอยดูว่าดิฉันเนี่ยเป็นคน ทีมงานที่ทำละคร ไปไหนก็ไปกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือน แต่คือถ้าเราถ่ายทำในกรุงเทพเราก็จะกลับมาทุกดึกๆมันดึกค่ะลูกก็หลับมาหอมลูก ลูกก็ไม่ตื่นเนาะตอนแม่ไปเช้า ลูกก็ไม่ตื่นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ค่อยรู้สึกหรอก เสียดายค่ะช่วงเวลาที่ ตอนที่อายุเขาที่ยังต้องการแม่น่ะเราไม่มีเวลาไงคะต้องทำมาหากินเลี้ยงเขาเลี้ยงตัวเอง แล้วก็จุนเจือครอบครัวเนาะ ก็คือ ให้เขาเลี้ยงแล้วเราก็จะซื้อของใช้ทุกอย่างนะคะให้เขา ไม่ให้เขาลำบากที่เลี้ยงลูกเราอะไรเงี้ย ก็มีค่าจ้างบ้าง <laughs> ก็มีนะคะ ตลอดเลยค่ะ จนลูกดิฉันโตมาเนี่ยค่ะตอนที่ดิฉันเสียดายช่วงเวลาที่ ตอนเด็กที่เขาต้องการแม่มาก ทุกวัน สำคัญก็ต้องการแม่มาก แต่ แม่ก็ต้องทำงาน ไม่มีวันหยุดค่ะตอนนั้นนะคะตอนวัยสาวทำงานกันทุกวันไม่มีวันหยุด จริงต้องหยุด1วันแต่ดิฉันก็ฝืนหยุดหยุดหยุดมาตลอดค่ะเพราะว่าต้องมาหาลูก ไม่หยุดไม่ได้ค่ะต้องมาหาลูกละมาหากลับมาต่างจังหวัด นั่งรถทัวร์มา ก็ต้องลามา1วัน เพราะแค่เวลานั่งรถทัวร์มาไปมันก็จะวันหนึ่งแล้วเงี้ยค่ะ ก็ต้องลามา1วันกับวันติดวันหยุดจริงๆคืออาทิตย์หนึ่งหยุดวันเดียวทำงานระบบนั้นค่ะ หยุดวันไหนก็ได้วันหนึ่งในอาทิตย์หนึ่งก็สลับกันหยุดเอาเพราะว่า จะหยุดหมดทุกคนไม่ได้ต้องทำงานค่ะไปทำงานมาแล้วก็ต้องกลับมาตัดต่อเงี้ยตัดต่อเพื่อออกอากาศไงฮะ เราก็ต้องสลับกันหยุด เราก็ไม่ได้เลี้ยงลูกเองด้วยมือ ปิดเทอมทิ้งเอาลูกไป เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการแม่ ช่วงเวลา ที่เขาต้องการแม่ต้องการปรึกษามีปัญหาอยากจะปรึกษาเขาไม่ได้ปรึกษาใครเลยไงคะ เพราะว่าเขาอยู่กับโทรศัพท์และคอมเท่านั้นชีวิตเขา สงสารเขาค่ะ เพราะฉะนั้น เขาจึงโตมาด้วยตัวเอง และจึงมีนิสัยที่กร้าว ออกจากกร้าว กระด้างคือไม่รู้ทำอะไรคือไม่มีใคร บอก นำทางอะไรเงี้ยค่ะ เขาโตมาด้วยตัวเองอะค่ะด้วยความคิดของตัวเอง เพราะฉะนั้น ถึงตอนนี้ดิฉันก็คือยอมจนเขาอาจจะได้ใจนะ คือดิฉันมีเวลาแล้วดิฉันลางานออกมาได้แล้ว แต่ดิฉันลางานออกมาก็เป็นเวลาที่เขาไม่ได้ต้องการแม่ เขาต้องการ อย่างอื่นแล้วผู้หญิงอะไรเพื่อนเพื่อนนะตอนเด็กเขาก็มีเพื่อนเป็นเพื่อนนะคะเพื่อนโครงการช้างเผือกของเขา4 คน 5 คนของเขาแก๊งเด็ก ในจังหวัด โครงการช้างเผือกอะค่ะเด็กโครงการช้างเผือกดิฉันโชคดีค่ะที่ลูกไม่ติดยาติดอะไรไปเนาะเพราะอยู่ในกลุ่มที่เรียนเด็กโครงการช้างเผือกนะคะ ก็โชคดีของดิฉันค่ะ ก็ขอบคุณที่คนที่เลี้ยงถึงแม้จะเลี้ยงแบบ ให้ลูกดิฉัน คิดอ่านด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ทำอะไรโดยที่พละการนะคะ หลายๆอย่าง ดิฉันก็ยอมรับ ตอนนี้ก็คือถ้าเขาจะอะไรขึ้นมาดิฉันจะเงียบเพราะดิฉันถือว่าชดเชย วันที่ สิ่งที่เขาขาดไปวันที่ดิฉันไม่ได้ให้เขา ดิฉันนิ่งดิฉันเป็นคนโกรธและนิ่งยิ่งโกรธจัดยิ่งนิ่งนิ่งแบบ แต่อย่าให้ระเบิดถ้าระเบิดแรงมาก ชีวิตเคยระเบิดอยู่ ชีวิตเลยนะคะ5 ครั้ง กับลูกนี่2 ครั้ง อ้าวพูดเรื่องอะไรมาพูดเรื่องอะไรเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวจะไปฟัง YouTube แล้วค่ะฟังมาแล้วป๋าหนุ่ยทั้งตีดนตรีเล่นดนตรีตีกลองนะคะตีกลอง ฟังแกทอล์กด้วยชอบฟังแกทอล์กนะคะ ตีกลองก็เพราะดีก็เข้าไปดูเหมือนกันค่ะแต่ว่าดูไม่ยาว แต่ถ้าทอล์กก็ดูยาวเลยค่ะ แต่ถ้า ติดธุระติด ว่าไม่สบายอะไรบางทีก็นอนแล้วก็ไปฟังย้อนหลังเอานะคะ ป๋าหนุ่ยเทวดาพี่หลวงมาไกลลุงมงคล ชาแนลนะลุงมงคล แล้วก็ ป้อมก่อการดีพนมจิต 10G แสวงเครื่อง ฟ้าแอนแม็ก จันตี ที่ฉันตามนะคะบุหลานบาลสี ช่องยานยานเข่า ยมทูตชาแนลมุนีชาแนล ที่ชอบฟังนะคะ ทนายสมเกียรติ ตอนนี้จอนนี่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน จอนนี่วีออสและหนุ่มสาวบ้านกกอกนะคะทุกท่านเลยนะโรสตอรี่เจ๊พรออนทัวร์ อัชราบ้านสวน แมงกินูเลมอน อะไรอีกไม่รู้อ่ะชอบที่พูดชื่อนี่คือช่อง YouTube ที่ไปฟังแล้วไปให้กำลังใจ ดิฉันก็เป็น FC คนหนึ่งค่ะ FC ที่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองก็เท่านั้นนะคะ คอนเซปต์ช่องก็คือทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมีรอยยิ้ม ทำแล้วมีความสุขมากค่ะ ช่วงเวลาที่ดิฉันทำคลิปนี้ดิฉันมีความสุขมาก จริงๆค่ะ เป็นช่วงเดียวที่ฉันได้ยิ้มได้หัวเราะ มันต้านกับความเจ็บปวดของดิฉัน All Day Channel อีก แล้วก็โหระพา2แล้วก็โหระพา แล้วก็ช่องทนายสมเกียรติ ทนายเดชา ช่องโคนันเมืองไทย อ๋อ ที่ต้องบอกคือโคนันเมืองไทย ดิฉันจะพูดว่าคนที่แฉได้มีประโยชน์กับประชาชนมากก็คือโคนันเมืองไทย ดิฉันฟังหมดค่ะ ช่องทนายคนไหนก็ฟังค่ะ ฟัง เพราะพวกนี้เขาฉลาดพูด เขามีความรู้ด้านกฎหมาย เขาฉลาดพูด ดิฉันชอบคนเก่ง ชอบฟังค่ะ เราก็พิจารณาเอาใครเป็นยังไง แต่คนทั่วๆไปอะค่ะ ก็ไม่มีสิทธิ์รู้หรอกว่าแท้จริงแล้วทนายคนนั้นนิสัยอย่างไร จริงไหม เห็นแค่ด้านหน้า ด้านหน้าทาง YouTube ทาง Facebook ทางข่าวแค่นั้นนะคะ แต่ดิฉัน เป็นวงในวงนอก <laughs> ตอนทำงานนะ ก็พอจะรู้ว่าใครเป็นยังไง บอกแล้วนะคะ ชอบการพูด อย่างอื่นก็ไปว่ากันอีกทีนึง <laughs> ชอบคนเก่งค่ะ โอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านค่ะ ขอพรพระให้ทุกท่านค่ะ จงโชคดีมีความสุขนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เดินทางไปไหนก็ขอให้ไปโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้ร่ำรวยทุกคนมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ